สวัสดีค่ะนักเรียนป สาม และป สี่ วันนี้มาพบกับครูเหมยนะคะ วิชาศิลปะ วันนี้ครูเหมยจะมาสอนเรื่องรูปร่างรูปทรงค่ะ อ่า รูปร่างนะคะ หมายถึงเส้นรอบนอกของวัตถุ คน สัตว์ สิ่งของ มีลักษณะเป็นสองมิตินะคะ จะมองเห็นด้านกว้าง ด้านยาว รูปร่างแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะ คือ หนึ่ง รูปร่างธรรมชาติ สอง รูปร่างเรขาคณิต สาม รูปร่างอิสระค่ะ รูปร่างธรรมชาตินะคะ ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่เราพบเห็นอยู่ทั่วไป เช่น รูปร่างคน แมลง ต้นไม้ ใบไม้ เป็นต้นค่ะ ต่อไปเป็นรูปร่างเรขาคณิตนะคะ คือรูปร่างที่แสดงออกมาเป็นแบบเรขาคณิต เป็นโครงสร้างที่แน่นอน เช่น รูปร่างสี่เหลี่ยม รูปร่างสามเหลี่ยม รูปร่างวงกลม รูปร่างวงรี เป็นต้น ต่อไปเป็นรูปร่างอิสระนะคะ ก็คือรูปร่างที่เกิดจากการดัดแปลงตัดทอนจากรูปร่างธรรมชาติหรือเรขาคณิต สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามอิทธิพลของสิ่งแวดล้อม เช่น รูปร่างหยดน้ำ รูปร่างเปลวไฟ รูปร่างก้อนเมฆค่ะ ต่อไปครูมีรูปเด็กๆลองสังเกตนะคะ ว่ารูปร่างดินสอที่ครูนำมาเนี้ย ครูใช้รูปร่างใดมาประกอบกันเป็นรูปร่างดินสอ อ่า ใช่ค่ะ เป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมมาบวกกัน ก็จะได้รูปร่างดินสอแบบนี้ เห็นไหมคะ อ่ะ ถ้าเป็นรูปนี้ล่ะ อ่า รูปนี้ล่ะคะ อันนี้เรียกว่ารูปทรง เห็นไหม จะมีสามมิติมากขึ้น อ่า รูปทรงคืออะไร รูปทรงหมายถึงโครงสร้างทั้งหมดของวัตถุที่ปรากฏแก่สายตา มีลักษณะเป็นสามมิติ มีด้านกว้าง ด้านยาว ด้านลึก จะให้ความรู้สึกหนามากขึ้น มีเนื้อใน เอาใหม่ จะให้ความรู้สึกเป็นแท่ง มีเนื้อภายใน มีปริมาตร และมีน้ำหนักมากขึ้นค่ะ รูปทรงแบ่งออกเป็นสามประเภท คือ หนึ่ง รูปทรงธรรมชาติ สอง รูปทรงเรขาคณิต สาม รูปทรงอิสระ อ่ะรูปทรงธรรมชาติคือสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ มีโครงสร้างเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ เช่น คน สัตว์ แมลง ต่อไป รูปทรงเลขาคณิตคือ รูปทรงที่เกิดจากการสร้างสรรค์ของมนุษย์ มีโครงสร้างแน่นอน รูปทรงต่างๆได้ถูกนำมาใช้เป็นองค์ประกอบพื้นฐานของงานทัศนศิลป์ เช่น สิ่งก่อสร้างอาคาร โต๊ะ เก้าอี้ บ้านเรือน เป็นต้นนะคะ อ่า ต่อไป เป็นรูปทรงอิสระ รูปทรงอิสระคือรูปทรงที่เกิดขึ้นเองอย่างอิสระ ไม่มีโครงสร้างที่แน่นอน เช่น รูปทรงของก้อนหิน รูปทรงของกรวด รูปทรงของดิน ก้อนเมฆ เปลวไฟ เป็นต้น ส่วนใหญ่นะคะ จะมีรูปทรงที่แปลกให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวและเป็นอิสระ อ่ะครูมีภาพตัวอย่างมาให้ดูนะคะ นักเรียนเห็นไหม ภาพที่หนึ่งก็คือรูปร่าง ภาพที่สองเป็นรูปทรง รูปร่างจะมีลักษณะเป็นสองมิติใช่ไหม แบน ส่วนรูปทรงจะมีลักษณะเป็นสามมิติ ให้ความรู้สึกมากขึ้นใช่ไหม มีเนื้อในปริมาตรมีน้ำหนักมากขึ้น เข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปครูเหมยจะพานักเรียนวาดรูปกันนะคะ ได้ไหม เตรียมอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง ดินสอ สอง ยางลบ สาม สมุดวาดเขียน สี่ สี ค่ะ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลย เป็นไงกันบ้างคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกวาดกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ